怎样学好中文？如何学好中文？เรียนภาษาจีนให้ดีได้อย่างไร การเรียนภาษาจีนมีหลายระดับ 读中文有好几个等次。会话 会话นะครับ สนทนา พูดได้ก็พอแล้ว 文字ก็คือตัวอักษรหรือว่าหนังสือ 会看 会看 อ่านออก 会写 เขียนได้เนาะ 会应用 ใช้เป็น หรือว่าประยุกต์ใช้เป็น การเรียนภาษาถึงขั้นหนึ่งแล้ว ถ้าประยุกต์ใช้ได้ แสดงว่าคนคนนี้เก่งแล้วนะครับ แล้วเราจะเรียนภาษาจีนให้ดีได้อย่างไร 一 有动机 有动机 หรือว่า有目标 动机ก็คือมีจุดประสงค์ มีวัตถุประสงค์ หรือว่ามีจุดประสงค์ มีเป้าหมาย เพราะเราอยากจะอ่านได้ เขียนได้ หรือว่าไปเที่ยวไต้หวันปักกิ่งนะครับ 第二 多听 สองก็คือฟังเยอะๆ การฟังเป็นการพูดได้ที่สำ จุดเริ่มต้นของการพูดได้คือ多听 ฟังเยอะๆ นะครับ ฟังเยอะๆ สาม 多说 多说ก็คือพูดเยอะๆ เวลาเราเรียนหนังสือนะครับ ไม่กลัวพูดเยอะ กลัวพูดน้อย แต่อยู่บ้านกับสามีเนี่ยพูดน้อยหน่อยนะครับ สามีก็มีความสุขนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเรียนนั้น要多说 要多说 多说นะครับ 第四 多问 สี่ ถามเยอะๆ ถามเยอะๆ 多问 多问 多说 多听 ครับ แล้วคำหนึ่งที่สำคัญในการเรียนภาษานะครับ ทุกภาษาในใต้ฟ้านี้ สิ่งที่คำที่หนึ่งต้องเป็นคือ 这是什么 นี่คืออะไร 这是什么 ถ้าพูดคำนี้เป็นแล้ว ถามทุกอย่างที่เราอยากจะเรียนรู้ มันก็ค่อยๆ เป็นไปเองนะครับ 这是什么 好 ขอให้ทุกคนได้ฝึกซ้อมนะครับ เพราะวันนี้มาแค่ห้าคน 16 คนเหลืออยู่ห้าคนนะครับ อันนี้วันนี้ทำเพื่อคนที่ไม่อยู่ในท่ามกลางเรานะครับ ค่อยๆ เรียนรู้ไป